สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักของคุณครูนกทุกๆคนนะคะ วันนี้คุณครูนกมีกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ จะพาเด็กๆทำการประดิษฐ์ต้นไม้กันนะคะ เด็กๆมาดูซิว่าอุปกรณ์และขั้นตอนการทำมีอะไรบ้าง ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปทำกันเลยค่ะ
อุปกรณ์ กาว กรรไกร ดินสอ กระดาษสี และแกนทิชชู่นะคะเด็กๆ ค่ะขั้นตอนแรกนะคะ เราก็นำกระดาษสีเขียวอ่อนของเรานะคะ มาวาดให้เป็นหยักๆแบบนี้นะคะ เด็กๆวาดไปเลยเสร็จแล้วเราก็นำกรรไกรของเรานะคะ มาตัดตามรอยที่เราได้วาดไว้นะคะเด็กๆ ซึ่งขั้นตอนนี้นะคะ เด็กๆจะต้องใช้กรรไกรอย่างระมัดระวังนะคะ เพราะว่ากรรไกรนะคะ จะทำให้เด็กๆนะคะ บาดเจ็บได้นะคะ หรือว่าใครยังไม่ค่อยถนัดนะคะ ก็สามารถให้ผู้ปกครองช่วยได้นะคะ เด็กๆ แล้วคุณครูก็ตัดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นนะคะ เราก็นำที่เราตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มาทาบลงบนกระดาษสีเขียวอีกหนึ่งใบนะคะแล้วก็วาดตามแบบนี้เลย เสร็จแล้วเราก็ตัดเหมือนเดิมเลยค่ะ ตัดตามรอยที่เราได้วาดไว้เหมือนเดิมเลย ค่ะ แล้วเราก็ตัดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะเด็กๆ แล้วเราก็นำกาวนะคะ มาทารอบๆแบบนี้เลยค่อยๆทาไปนะคะ เสร็จแล้วเราก็นำอีกแผ่นหนึ่งนะคะ มาประกบแบบนี้เลยนะคะเด็กๆ โอเค แล้วมันก็จะสามารถสอดมือเข้าไปได้ตรงกลางนะคะ เด็กๆ ต่อมานะคะ เราก็นำกระดาษสีส้มนะคะ มาฉีกฉีกฉีกแบบนี้นะคะ แล้วก็ขยำขยำขยำแบบนี้นะคะ เด็กๆฉีกฉีกฉีกขยำขยำแบบนี้เลยทำไปเรื่อยๆเลยนะคะ จนได้เยอะๆนะคะ เด็กๆทำไปเรื่อยๆแบบนี้เลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆค่ะหลังจากนั้นนะคะ เราก็นำส่วนที่เราประกอบไว้นะคะ มาติดผลส้มลงไปแบบนี้นะคะ เด็กๆเด็กๆก็ทากาวลงไปนะคะ แบบนี้เลยแล้วก็ค่อยติดติดติดกดกดกดแรงๆนะคะ แบบนี้เลยนะคะ เด็กๆเด็กๆทำทั้งสองด้านเลยนะคะพลิกด้านแล้วก็ทำเหมือนกันเลยนะคะ เด็กๆ ค่อยๆทำไปนะคะ คุณครูจะสปีดคลิปแล้วนะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็นำแกนทิชชู่ของเรานะคะ มาตัดตัดตัดแบบนี้นะคะ ค่อยๆตัดนะคะเด็กๆ โอเค หลังจากนั้นเราก็นำคว่ำลงนะคะ แล้วก็กดกดกดให้มันบานๆแบบนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็นำกระดาษสีเขียวเข้มของเรามาวาดเป็นวงกลมแบบนี้ แล้วก็ตัดออกนะคะเด็กๆ เป็นวงกลมแล้วใช่ไหมคะ เราก็นำส่วนของแกนทิชชู่ที่เราได้ตัดเตรียมไว้นะคะ มาประกอบเข้าด้วยกันแบบนี้เลย เราได้ลำต้นของต้นส้มของเราแล้วนะคะเด็กๆ หลังจากนั้นเราก็นำสองส่วนนี้มาประกอบกัน ให้เด็กๆค่อยๆเปิดนะคะ แล้วก็ชึบสวมมันลงไปแบบนี้เลย ก็จะกลายเป็นต้นส้มแสนน่ารักของเราแล้วนะคะเด็กๆ
กิจกรรมในวันนี้นะคะ คุณครูนกจะให้เด็กๆประดิษฐ์ต้นไม้มาส่งคุณครูนกนะคะ คุณครูนกให้เด็กๆทำตามจินตนาการความคิดสร้างสรรค์ของเด็กๆนะคะ หรือคนไหนจะทำเหมือนคุณครูนกก็ได้นะคะ คุณครูนกกับคุณครูพิกุลรอชมผลงานเด็กๆอยู่นะคะ ว่าต้นไม้ของใครสวยที่สุด วันนี้ครูนก บ๊ายบายค่ะ